ครับสวัสดีครับเพื่อนพี่น้องนะครับ ชาวไร่ชาวสวนนะครับ ชาวเกษตรกรนะครับ ที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ แล้วก็ชาวปศุสัตว์นะครับ วันนี้ร้านสุรสิทธิ์แทรกเตอร์ของเรานะครับ ก็มีนะครับคูโบต้าซันชายนะครับ L1 255 นะครับ ตัวนี้เป็น 4 wheel พวงมาลัย power เครื่องยนต์3สูบนะครับ มาพร้อมบุ้งจี๋นะครับรถคันนี้ก็เพิ่งลงนะครับเพิ่งมาแล้วก็ยังไม่ได้ล้างนะครับนั่นที่สภาพเดิมๆมาจาก ญี่ปุ่นนะครับเพิ่งลงตู้มานะครับ ตัวนี้ power นะครับบุ้งจี๋สวยนะครับบุ้งจี๋สวยนะครับเดิมๆเลย สวยๆนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์3สูบ 25 แรงนะครับ น้ำหนักยกได้ 300 กิโลนะครับนี่ครับน้ำหนักยกได้ 300 กิโลนะครับ ปากบุ้งจี๋สวยนะครับ อันนี้ปากบุ้งจี๋สวยเลยนะครับ สีเดิมนะครับ สีเดิม แห้งๆเลยครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับ สภาพยางใช้ได้อยู่ดีนะครับ สวยงามมากนะครับ ก็มีตำหนิตรงนี้นิดนึง มีฝากระโปรงร่อนนิดนึงนะครับ รถคันนี้ใช้งานมาน้อยครับ 1,245 ชั่วโมงนะครับ ระบบ Monomatic Auto ใช้ได้ปกติดีทุกอย่างนะครับ control นะครับ control จะเป็น control 4ทิศนะครับ control เดี่ยว control 4ทิศนะครับ ครับ บุ้งจี๋นะครับ ใช้งานได้ปกติดีนะครับ แห้งๆครับไม่มีรั่วซึมนะครับ บุ้งจี๋สวยนะครับ แน่นๆเลยนะครับบูทแน่นดีนะครับ โอเค นะครับเดี๋ยวให้ดูระบบทางด้านหลังนะครับ ระบบผลิตหลังนะครับ ผลิตหลังนะครับ ผลิตหลังใช้งานได้ปกติดีนะครับ ปรับเอียงซ้ายเอียงขวาใช้งานได้ปกติดีนะครับPTO นะครับ PTO ก็ใช้งานได้ปกติดีนะครับหมุนติ้วติ้วติ้วนะครับ อันนี้สภาพนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับ ยังไม่ได้ล้างเพราะรถเพิ่งมานะครับ เรายังไม่ล้างเราก็มาถ่ายวิดีโอให้ชมก่อนนะครับอ้าวโอเควิ่งเลย ตัวนี้จะเป็นเกียร์ shuttle นะครับ 25 แรงนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับคันนี้นะครับใครได้ไปนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ เผื่อท่านใดสนใจไปใช้ตัดหญ้าในสวนนะครับ ใส่ตัดหญ้าได้นะครับ เพิ่มอุปกรณ์อย่างอื่นได้ทุกอย่างนะครับ ลูกค้าต้องการอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมได้นะครับ ตัวนี้จะเป็น 25 แรงนะครับ ระบบไฟหน้าติดนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ shuttle นะครับ4เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยหลังนะฮะ สภาพสวยงามมากนะครับนะฮะ ครับสำหรับคันนี้นะครับ เราเปิดราคาไว้ที่ 230,000 บาทนะครับ 230,000 บาทนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับ เราลองเข้ามาเลือกชมได้ครับ ร้านของเราก็ตั้งอยู่ที่ตัวอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เบอร์โทร 0266521 นะครับ เบอร์ไลน์ 0930855104 นะครับเผื่อท่านใดสนใจลองเข้ามาเลือกชมได้นะครับ ร้านเราอยู่ติดถนนใหญ่นะครับ ถนนพหลโยธินนะครับ เส้นอำเภอตากฟ้าตาคีนะครับ ห่างจากโรงพยาบาลตากฟ้าประมาณ 700 เมตรนะครับ มาง่ายนะครับ ร้านเราก็มีรถเก่าญี่ปุ่นจำหน่ายหลายรุ่นหลายราคานะครับเผื่อท่านใดสนใจลองเข้ามาเลือกชมได้ครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ